ครับผมกราบสวัสดีนะครับ FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มและเอสทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีประจำวันที่ 30 นะครับเมื่อสิ้นเดือนพอดี 30 มิถุนายน 2567 ครับผมก็มีงัวแม่ลูกนะครับ มาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องนะครับผมเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกครับผมว่าไทยเฮ้านะครับงัวไทย ส่วนสูงอยู่120นะครับผม เบิ่งลูกไส้ครับลูกไส้แดงๆ นี่ เขาเปิดแบงค์อยู่ที่ราคา10,500 บาทนะครับผม10,500 บาทครับพร้อมส่งฟรีให้200 กิโลเมตรแรกครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจก็โทรมาครับ 0843211599 นะครับงวดสดๆนะครับ ผูน้อยนี่สะดือบวมน้อยหนึ่งนะครับผม เป็นถุงน้ำน้อยหนึ่งครับ เบิ่งครับแม่สดงามดีครับผมสดดีสดดี เบิ่งครับ15,000 บาทเท่านั้นนะครับผมประกันตำหนิให้ขาถกขาถอนนะครับ กระดูกสวงสุดด้วนนะครับหางดอกนะครับเพราะประกันตำหนิให้ เบิ่งครับ หัวไทยเอาไปเลี้ยงใส่ หัวใส่สวนไว้ครับผม ราคาถือๆครับ10,500 บาทเท่านั้นนะครับ นะครับ สนใจโทรมาบอกกันครับ เน้นเป็นการโทรนะครับผมเน้นเป็นการโทรมันจังแล้วยังจบกันนะครับผมเอาเก็บเงินปลายทางเทียเดียวนะครับบ่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียวครับ ซื้อกับเฮาปลอดภัยแท้แน่นอนครับผมเงินอยู่ในมือท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้กะมาเปิดแบงค์ความพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมมัก กะโทรมาบอกกันนะครับ 0843211599 ครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับกับสวัสดีครับ